สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี อันนี้คืออะไรอะครับ ก็คือขาของหุ่นยนต์ที่ผมกำลังจะสร้างขึ้นมา แล้วทำไมผมไม่เห็นหน้าคุณ อันนี้เป็นเพราะว่าผมอยากทำครับ นี่คือตัวละครหลักครับ นี่คือตัวละครของผม และนี่ก็จะเป็นตัวละครของผมไปตลอดกาล It is me ไม่ใส่ถุงมือ บางทีก็นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบั๊กแรกล่าสุดเลยครับ ค่อนข้างสร้างยากมากเลย นี่ก็สามารถขยับเท้าได้ แต่บางทีมันก็จะพังนะ เรากำลังพยายามสร้างอันต่อแต่มันค่อนข้างที่จะยากมากๆ ว้าว สุดยอดไปเลย แล้วมันใส่ได้ไหมมันใส่ได้ไหมล่ะ มันใส่ได้ ได้แบบแปลน เราต้องการให้มัน แล้วคนชื่ออะไรอ่ะ ผมยังไม่ได้ถามชื่อคนเลย ผมชื่อโอไฟขีดหนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมาจากเกมไหนสักเกมหนึ่ง ว้าว สุดยอดไปเลย แล้วรู้จัก SCP 096 ปะออกนอกเรื่อง ฉันมีปืนอยู่ในห้องกูหยิบมา มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลยอะแล้วให้ฉันไปช่วยไหมล่ะ มึงยังไม่ได้ใส่เสื้อ I know I know I know ก็ดูดีขึ้น ดีขึ้นนะ ดีเลยแหละ ขอบคุณมาก คิดว่าแกไม่ต้องใส่หมวกก็ได้นะ แกไม่ต้องใส่หมวกก็ได้นะ ใส่ไหม มันดูไม่ได้อะใช้อันนี้ มันคืออะไร เดี๋ยวเป็นสีด้วย ชอบ เอ๊ะจะคุณชอบสีอะไรอะผมเชื่อแล้วงั้นเหรอ เอ่มเอ่อเอ่มอืมอ๋อสว่างชิบหาย ผมชอบสีเขียว โอ้สว่างไป มืดไปกำลังดี ดูดี โอเค เสร็จละ ว้าว สุดยอดไปเลย มันดูใหญ่ไปหน่อยไหมเนี่ย ใช่อึ๊บใช้พลังเออเสร็จละ เฮ้ยทำไมมีพลังเยอะจังเลยอ่ะ ฉันมีพลังเสกของ นี่แหละ แล้วก็พลังในการลบของ ไม่เชื่อ ดูนี่นะ เป็นไงล่ะ แล้วจะสร้างใหม่ยังไง เออ จริงด้วยว่ะ ชิบหาย